สวัสดีครับวันนี้ วันเสาร์ที่เท่าไหร่วะไอ้เหี้ย วันนี้วันเสาร์ที่9นะฮะ9 มกราคม 9 มีนาคมนะฮะตอนนี้กูง่วงมากเลยนะฮะอาจจะดูออกชัดได้นะฮะที่กูจำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยนะฮะอัลไซเมอร์แดกสมองกูนะฮะวันไหนในอาทิตย์วันนี้วันที่อะไรวันนี้เดือนอะไรเดือนนี้เดือนอะไรอะไรกูจำไม่ได้หมดแล้วนะฮะกูยังดีนะที่กูจำได้ว่านี่คือปี 2000 ไอ้เหี้ยจำไม่ได้ไอ้สัส 2024 ไอ้เหี้ยโอ้ยไปไหนกันหมดละ <laughs> นี่มันกูกำลังจะไปนอนแล้วนะปิดคอมเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวกูจะไปอาบน้ำนอนอะไรเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวถอดเสื้ออะไรก่อนนะฮะ ก็วันนี้ลงมาทำงานเช่นเดิมนะฮะวันช่วงนี้ก็ลงมาทำงานอยู่ทุกวันนะก็ทำทำไปทำทำมานะฮะแล้วตอนเย็นก็เดินไปซื้อ Slurpee ร้านเดิมนะฮะ Slurpee ดื่มนะฮะ Slurpee ต้องโคลา กูพูด Slurpee ต้องโคลาแต่ว่ากูไม่เคยลองลิ้มรส Slurpee อื่นๆกันนะเพราะว่าปกติเซเว่นที่มี Slurpee มันจะมีสองให้กดมันจะมีให้กด2อันใช่ไหมมันจะมีโคลาอันนึงโคลาต้องมีทุกสาขานะ ส่วนอีกอันนึงมันจะไม่รู้เลยมันผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าน้ำเปลี่ยนไปเรื่อยๆหรือเปล่าแต่ว่ามันน่าจะเป็นน้ำแดงที่ผมอยู่ที่เห็นอยู่ข้างๆโคลาผมก็ไม่เคยไปกดนะเดี๋ยว <laughs> เอาไว้วันอื่นเดี๋ยวกูลองก็ได้ไม่รู้แต่ปกติกูอยากจะกินโคลา Slurpee แต่ถ้ากูไปกด Slurpee กูจะเอาเครื่องโคลานะฮะแต่นั่นแหละ เราพูดเรื่อง Slurpee แล้วเรื่อง Slurpee พูดไปแล้วเรื่องเมื่อวานนะฮะแต่ วันนี้ก็ วันนี้มีไอ้นี่นะฮะ แม่เขาสั่งของมาใหม่นะฮะ ไม่รู้ผมเคยบอกใน vlog ยังนะแต่ว่าไอ้เนี่ย จำได้ไหมฮะไอ้ Wi-Fi adapter เนี่ยนะฮะที่ผมซื้อมาตอนเดือน ไหนสักเดือนหนึ่งนะฮะกรกฎาคมหรือสิงหาคมปีที่แล้วอะไรเนี่ยที่กูใช้มาเอามาเพื่อที่ขยายสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะฮะเพราะว่าในห้องนี้สัญญาณมันเป็นจุดอัดสัญญาณของอินเทอร์เน็ตในห้องนี้นะฮะกูเลยต้องเอาไอ้นี่ไปเสียบตรงปลั๊กหน้าห้องตรงหน้าห้องน้ำไอ้เหี้ยกูถึงจะได้รับเน็ตอย่างแรงๆได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดกูไม่เสียบไอ้นี่เราใช้เน็ตในห้องเนี่ยมันก็ยังใช้ได้อยู่นะแต่มันช้าฮะมันแบบมันช้าชิบหายเลยกูว่าช้ากว่าอยู่ข้างนอกแล้วประมาณ มากกว่า10เท่าไอ้เหี้ยแต่มันก็ยังดูวิดีโออะไรได้อยู่นะนั่นแหละผมก็ใช้ไอ้นี่ไปมันก็ใช้ได้ดีอยู่นะแต่ว่าพอประมาณเดือน November คือภาษาไทย November เดือนพฤศจิกายนนะฮะไอ้ตอนประมาณต้นเดือนเลยแม่งจู่ๆมันก็ใช้ไม่ได้แม่งสัญญาณอะไรไม่ติดหรอกเสียบเข้าเสียบออกเสียบเข้าออกกดพยายามจะกด reset มันก็ไม่ reset นะฮะไอ้นี่แม่งใช้ไม่ได้แล้วก็เลยเอาวางไว้บนแล้วก็กูก็ทนกับไอ้เน็ตเหี้ยนี่มาประมาณหลายเดือนแล้วนะเพราะว่ากูลืมซื้อจริงๆกูลืมซื้อใหม่นะฮะแต่แบบกูกะจะเก็บตังค์ไว้ก่อนมั้งกูจำราคาไม่ได้ไงคุณนึกว่ามันแพงนะฮะไอ้นี่กูซื้อมาร้อยเดียวเองเนี่ย150 บาทเองนะถ้าเกิดกูจำได้ว่ามันถูกขนาดนั้นถ้าเกิดกูไปกดดูใน Shopee ตั้งแต่แรกกูก็คงจะซื้อใหม่ๆตั้งนานแล้วแต่นั่นแหละ พอดี แม่เขาก็มีปัญหากับเน็ตเหมือนกันนะไม่รู้ว่าเพิ่งจะเป็นหรือเปล่าแต่รู้สึกว่า ช่วงหลังๆมาเนี่ยสัญญาณเน็ตมันไปไม่ค่อยจะถึงห้องแม่ข้างบนนะฮะสมัยก่อนมันถึงนะทำไมตอนนี้กูไม่รู้ทำไมมันไม่ถึงไม่รู้เหมือนกันนะฮะเขา สัญญาณเน็ตมันเบาลงหรือไงนะฮะหรือว่าเราเตอร์มันเก่าแล้วหรือมันก็เลยปล่อยสัญญาณน้อยๆลงไม่รู้เหมือนกันนะฮะนั่นแหละ แม่ก็เลยลงมาถามว่าไม่เสียบไอ้นี่แล้วเหรอเพราะว่าถ้าเกิดผมเสียบอยู่แม่คงจะเชื่อมจากไอ้นี่ได้แต่พอมันใช้ไม่ได้กูไม่เสียบนะฮะเอาวางไว้ในห้องอะแม่ก็เลย สั่ง แม่ก็เลยสั่งไอ้นี้มาใหม่สั่งใน TikTok มั้งไอ้เนี่ยสั่งใหม่ไม่รู้เหมือนกันจะมาส่งวันไหนนะแต่ นั่นแหละถ้าเกิด ก็เดี๋ยวพอมาผมก็เอามาเสียบใหม่ดีนะเดี๋ยวพอเสียบไปผมก็จะสามารถใช้อินเทอร์เน็ตอย่างเร็วในห้องนี้ได้สักทีนะฮะกูรอมาตั้ง4 เดือนอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหกูทนมาขนาดนี้ได้ยังไงวะอย่างเงี้ยโอ้ย patient ความ รอเดี๋ยวนะภาษาไทยเหรอ เอ้ยเฮียคิดไม่ออกเอาโผล่เป็นหน้าจอเนี่ยความนั่นนะฮะของผมมันก็มีอยู่มากมายทีเดียวนะฮะที่กูสามารถ รอ <laughs> เน็ตได้นานยาวนานขนาดนี้นะ นอกจากนั้นก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวกูจะไปนอนแล้วนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ยังต้องลงไปทำงานอยู่ต่อไปทำต่อไปเรื่อยๆทำต่อไปเรื่อยๆนะฮะ <laughs> เอ้ยและ อุ้ยกูจะมาจับอะไรกับเสื้อกูเนี่ยกูเมื่อยแขนนี่ไงวันนี้เมื่อกี้กู จุดตั้งแขนข้างบนหรืออะไรไม่รู้ ไอ้แผลนี่ก็ยังไม่หายนะกูไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะหายตอนนั้นหรือมันจะเป็นแผลเป็นป่ะเป็นแผลเป็นก็เป็นไปนะฮะมันจะได้ ร่องรอยอะไรอยู่บนแขนกูมั้งนะฮะเพราะว่ากูไม่ได้สักเลยลุงโจเป็นช่างสักแต่กูเองก็ไม่สักนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะฮะ รอไว้ <laughs> รอเผื่อเหมือนกันเนี่ยเผื่อกูไปสมัครงานบริษัทอะไรแบบนี้ถ้าเกิด มี รอยสักบางทีอาจจะเข้าบริษัทไม่ได้นะฮะ หรือไม่ก็งานราชการอะไรแบบนี้เดี๋ยวลองดูกันแต่ถ้าเกิดกูไม่ได้งานแบบนั้นเดี๋ยวบางทีอาจจะลองสักดูได้เหมือนกันนะฮะแต่กูไม่รู้ว่าจะสักลายอะไรกูคิดเอาอยู่รอยเดียวเลยคือเอาดาวไว้ข้างหลังนี่นะฮะเหมือนแบบโจสตาร์ดาวโจสตาร์นะฮะเพราะว่ากูติดโจโจ้นะฮะอยู่ทั่วห้องเลยทั้งมังงะทั้งโปสเตอร์นะฮะนั่นแหละ เลิกพูดอะไรอะไรเงี้ยกูพูดอะไรมากมายว่ากูง่วงจะตายห่าแล้วจะไปอาบกูอยากจะไปอาบน้ำนอนนะกูกะจะถ่ายสั้นๆมันกูถ่าย5 นาทีเลย <laughs> ช่วงนี้คงจะมีความอยากจะพูดมากสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะ ว่า ไม่รู้ดิไม่ค่อยได้คุยกับเพื่อนไม่ค่อยได้คุยกับอะไรเนาะ ว่า กูเมื่อยแขนถือด้วยแขนข้างนี้ดีกว่ากูบอกว่ากูเมื่อยแขนเมื่อกี้กูเอาแขนข้างนี้ไปถือโทรศัพท์ทำไมวะเฮ้ย เลิกพูดทีอะไรนะตั้งแต่ไปเจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ ไอ้เหี้ยแอร์นี่ที่แม่งละที่แม่งล้างแล้วนี่แม่งโคตรเย็นเลยกูยืนอยู่นี่แม่งกูจะหนาวอย่างนี้แล้วอาจจะเป็นเพราะกูใส่เสื้อกล้ามอยู่ด้วยแหละ <laughs> เสื้อกล้ามทับไปด้วยเสื้อ ไม่ใช่เสื้อสงกรานต์นะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า flannel ผมไม่รู้ภาษาไทยเรียกอะไรผมเรียกว่าลายสก๊อตสีแดงดำแล้วกัน